หรอยแรงครับแกงนี้ครับ ครับนี่นะครับผมเรามาทำฉู่ฉี่ปลานะครับนี่ครับเนื้อครับปลานิลนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหั่นทอดก่อนนะครับผม จากเชฟบอยนะครับเริ่มกันเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับยามเช้านะครับผมวันนี้ทำกับข้าวครับจากรินกินเที่ยวบ้านๆนะครับ วันนี้คือเชฟบอยนะครับจัดวันนี้ฉู่ฉี่ปลานะครับผม อ่าฉู่ฉี่ปลาต้องทอดก่อนนะครับผม ตอนนี้เป็นเนื้อปลานิลนะครับ ตอนนี้ หาเชฟมาเลยนะครับผม กินดูนะครับว่าอร่อยสุดยอดแค่ไหนนะครับผมปกติแกเป็นพ่อบ้านอยู่แล้วนะครับทำกับข้าวอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ วันนี้ออกมานอกสถานที่มาทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมให้รินกินเที่ยวบ้านๆกับทีมงานรับชมกินกันนะครับผม ผมนี่ครับทอดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเนื้อปลาปลานิลนะครับผมนี่เชฟบอยกำลังเริ่มเลยนะครับเริ่มปรุงแล้วนะครับผม อ่าตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึง นี่นะครับพริกแกงนะครับผมพริกแกง จากบ้านโคกเลือดนะครับ นี่นะครับพริกแกงครับใส่ไปเลยนะครับผม วันนี้เชฟบอยจัดเต็มนะครับทำเองนะครับเป็นเชฟวันนี้นะครับ คั่วเครื่องแกงให้มัน หอมๆก่อนครับผม ครับน้ำกะทิเราไม่ใส่นะครับเราใส่ คาร์เนชั่นนี่นะครับนะ
คาร์เนชั่นครับนม
นะ ตอนนี้มันบางทีไขมันเยอะนะนี่ก็มันก็มีนะแต่ไม่เยอะครับ
ใส่ไม่ต้องเยอะครับ
นี่นะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับการปรุงก็บางทีก็ไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่คนทำนะครับบอกว่าผมก็เรียนเกณฑ์ที่บ้านๆนะครับลูกทุ่งนะครับ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมแล้วนะครับเครื่องแกงปักใต้นะครับเครื่องแกงบ้านโคกเลือดนะครับเป็นหมู่บ้านที่ทำเองนะครับผมซื้อมา อย่างละกิโลนะครับก็รสชาติที่ผมกินอยู่นะครับก็อร่อยนะครับผมอยู่แถวบารุยนะครับ ครับใส่น้ำใส่น้ำนี้นะครับ
เกี่ยวแกงนี่ ตักให้ดู
สุดยอดนะครับกะปิก็อย่างดีนะครับกะปิ
สีนี่หอมมากค่ะ
อืม
หอมมากนะครับ
หอมน่ากิน
นะครับนอนๆนะครับ นี่นะครับ
รอให้น้ำเดือดนิดนึง
อ่าชูชีนะครับชูชี
ปรุงรส
ปลานะครับผม ปรุงรสนะครับมีแต่เกลือน้ำตาลนะครับผม
เกลืออันนี้มันนิดเดียวพอ
อ่า ช้อนไปนิดนึงนะครับ น้ำตาลไปสักช้อนโต๊ะนะครับผมตามสูตรของเชฟบอยนะครับผมที่ปกติทำให้แม่บ้านกินอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ให้ทีมงานชิมดูว่ารสชาติเลิศไหมครับผม เดี๋ยวทุกท่านรับชมในการชิมนะครับว่าสุดยอดไหมครับเดี๋ยววันหลังได้ตามตัวไปอีกนะครับผม ดูกันชิมก่อนสุดยอดไหมครับ
ยอด
โอ้โหนะครับนี่นะครับ ต้องผ่านไปคำเดียวนะครับสุดยอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปชิมต้องไปลองนะครับ
รอน้ำเดือดนะใส่ปลาเลยนะ
นี่นะครับ อ่า นี่นะครับใส่ไปแล้วนะครับ นี่ เนื้อนะครับเน้นๆนะครับอย่าให้มันกรอบมากครับนิ่มๆนะกินอร่อยนะครับ
ผัก น่ากินอ่ะ
นี่ ใบกรูดนี่ครับ ใบมะกรูดก็ฉีกตามสบายนะครับเราไม่ต้องฝานหั่นไปเล็กๆเราฉีก ปกติเลยนะครับ อืม ให้มันนัวๆหน่อยครับถ้าน้ำเข้มข้นเกินเดี๋ยวมันจะรสชาติจะเปลี่ยนถ้าแบบนี้คือได้กินรสชาติพวกน้ำด้วยนะครับนี่ใบมะกรูดนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่นะครับไม่นานนะครับก็ได้กินนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ รอคอยมานานแล้วใช่ไหมครับไม่กี่นาทีนะครับดูรสชาติก็น่ากินเลยนะครับผม กับข้าวร้อนๆนะครับผมโอ้สุดยอดมากนะครับผม
นี่ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับสุดยอดเดี๋ยวเราตั้งบนโต๊ะรับประทานพร้อมๆกันนะครับผมนะครับ โอ้โหเยิ้มเลยนะครับเยิ้มเลย
เสิร์ฟเลยนะครับเสิร์ฟใส่จานโอ้ยน่ากินอ่ะ
เยิ้มเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูหน้าตาเชฟบอยนะครับ
โอ้ยเฮ้ย
อยู่หน้าตาดีทำกับข้าวก็รสชาติอร่อยครับโอ้โหนะครับ ครับสวัสดีครับผม
ล้าง
สวัสดีครับลินกินที่บ้านบ้านครับวันนี้ก็มากินข้าวเช้านะครับอาหารเช้ากันครับผมนี่ข้าวผัดนะครับ มีปลาฉู่ฉี่ปลาจากเชฟบอยนะครับเอาเริ่มกินกันเลยนะครับตามระบายนะครับข้าวผัดกับฉู่ฉี่ปลานะครับโอ้โห
อย่างเยอะอย่างนี้ที่ไหนได้ของเราเอง ไม่อย่างเยอะเลยออนพี่เมานิดเดียวเอง
ฉู่ฉี่ปลานะครับ
นี่ไม่ดีเลยอ่ะ กินไปพี่ จะเจ็ดสิบแล้ว
ลองดูนะลองดูครับเชฟบอยทำนะครับว่าอร่อยไหมครับ
จะหกสิบเจ็ดสิบก็เหมือนกัน เจ็ดสิบแล้ว จะเจ็ดสิบแล้ว พี่เมากินไหมลองกินดูลินทำไข่
อืม
กินค่ะ
ไม่รู้รสชาติแบบนี้นะ
พี่เมา
ถ้าไม่อร่อยบอกว่าอร่อยนะ
ซูชิบา
สุดยอดเลยใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม
ต้องแบบว่าเล็มๆน้ำน้ำมันก่อน
น้ำมันก่อน
แบบน้ำมันเยอะเหลือเกิน
ทำเองทำเองกินเอง
อืม
นักเลงพอ
ล้นล้น
ลงก็ได้บล็อก
อืม มันก็ดีเหมือนกันนะใช้ไอ ใช้ไอไม่ต้องใช้น้ำกะทิ
เออ
นี่ใส่คาร์เนชั่นอันเนี้ย
อืม
ใส่น้ำคาร์เนชั่น อันนี้ก็ใส่คาร์เนชั่นในนี้
วันนั้นนะ
ไม่ใส่น้ำกะทิ ให้เด็กๆกินได้อยู่
เออได้ได้ จับมือน้องให้น้องเดินได้ลูก น้องขี้เล่นนั่น
น้องชอบเล่น
อืมชอบดำเองอยากจะทำเอง
อืม หรอยแรงครับแกงนี้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาซูชิปลานะครับจากเชฟบอยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด
มันยอดมาก
subscribe ให้รินกินเที่ยวบ้านๆด้วยนะครับผม
ขอไฟเหร
นั่งจังหรอก
ตอนนี้ทิป
อย่างแรงเลยดุมากเนี้ย
อย่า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 นั่นอย่างนั้นเดี๋ยวน้องเผลอดำปุ๊บ
จะกินหมูกระทะโตมันถูกข้าวผัดสองจานดีกู <laughs> น่าจะ
น่าจะนิ่งอ่ะ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
พอหนูสาวผักไปต้มเร็วเดี๋ยวต้องกินให้หมดนะนั่นนะผักนะ
พวกเด็กไง
อืม
เด็กๆมันจะกินผักกันไหมอ่ะ
วันนั้นน่ะเด ก็พี่ถึงบอกแล้วว่าออนทำอะไรกิน
อร่อยเนาะ อื ม
อืม
ข้าวก่อนไหม
เออ
ไม่พี่
ออนบอกน้ำซุปพี่
ถ้าถ้าทำไอ้ไอ้นู้นก็อร่อยเหมือนกันนะไอ้พวกอะไรที่ว่าคุณคุณบอยทำทอดก่อนแล้วมา
ทอดก่อนแล้วก็มานั่น
ทำอะไรวะ
ไอ้ผัดชา
อ๋อปัจจาปัจจา
มานี่เอาเอาปลามาคลุกอย่างร้อยเลย
อืม
เนาะ
อืม
อืม
เนื้อปัจจาเนี่ยมันเนื้อมันนิ่มดี
นิ่มดี
นั่นปลานิลเนี่ย
เนื้อมันไม่เละอะไรเงี้ย
เนื้อปลานิลกินได้อยู่ มันเป็น
อันนี้เนื้อปลานิลทั้งนั้นเลยเหรอนะถ้าดอลลี่มันมันเละเนาะ
ใช่มันเป็นผสมไอ้ไอ้ปลาไอ้วันนี้มันมันจะแน่นเนื้อจะแข็งหน่อย
เละ
อืม
อืมแล้วก็ กินดีกว่า
เผ็ดเหมือนกันเนาะ
น้องอยากจะดำน้ำ
ไม่เอาไม่ดำนะ
ให้น้องดำดิ
อืม
ลูก
เมื่อคืนหายใจไม่ค่อยออกอยู่ห้ามทำเลยลูกอะ
อืม
ให้ดำน้ำดิ
จะดำค่ะพี่แมนพี่
อืม
ไม่อยากดำ
บอกอย่านะอย่าพาน้องดำนะเราไม่รู้จังหวะ
อ๋อน้องแมนไปไหนนี่
เราไม่เคย
น้องแมน
นอน
นอนเนี่ย
เหรอ
ปล่อยเขาเมื่อคืน
เราไม่รู้เราไม่เคยเดี๋ยวพาน้องนั่น
ดึกกัน คืนของใครสามคน
เมื่อคืนดึกน้องแมน ไปอยู่หลังนู้นเห็นเมื่อคืน
ฮะ อืม
น้องแมนดึก
<laughs> ก็จะได้ถีบออกมาเลย
ไปอยู่หน้าบ้าน
ของใจไม่ได้นอนไหม เสียงคำรามอยู่บนนอนไหน
ผมว่า นอนอยู่ในห้องนะ
จะนอนอยู่ในห้องนั่นแหละไล่ออกไม่ยอม
เอาเนื้อนอน นึกว่านอนนี้นึกว่านอนของคุณบอยเอ้น้องน้องน้องแมน
ไล่ก็ไม่ออก
ไม่อะพี่จะนอนตรงเนี้ยเมาให้พี่นอนเถอะนะ
คนอะไร อืม
แป๊บเดียวหลับแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน
เรายังไม่ทันหลับอ่ะ
กินข้าวไหม
ตีไปเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ไปดูสิ ไปดูพี่แมนที่พี่แมนเล่นน้ำเรียกพี่แมนไปเรียกพี่แมนเล่นน้ำที่ไป
เออเรียกพี่แมนดิ เปิดประตูเรียกพี่แมนดิ พี่แมน
เออ
อ่าอย่าเดี๋ยวตกนะ มาลูกมากินนะ
แต่ว่าน้องปิ่นน้องน้องปาล์มเขารู้ผมว่าไม่กระโดดรักษา
อืม อืมมันกลัวไอ้ใจ
อืม
ขี้กลัว
รู้นะ
อืมเลย
มาแล้วลูกลูก
มาสิ
อย่ามากินตรงนี้ไม่เลอะเลยนะ อย่าพาข้าวไปกินตรงนู้นกันนะ
<laughs> อย่าลงไปกินในน้ำนะ
เดี๋ยวจ้างแม่บ้านหลักอีกแล้ว
ไอ้ยะจ้างแม่บ้านมาเหรอ
เดี๋ยวน้ำลาย
อืม
เยอะแยะครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้จ้าลูก
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับโชคดีนะครับทุกๆท่านนะครับ ครับผม
พบกันใหม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
นี่ครับ